ย้อนดราม่าเบบีสุพรรณี อดีตมิสแกรนด์ประจวบ กับตลกดังหนึ่งในแก๊งสามช่า ที่เคยร้อนระอุในโลกโซเชียลมาแล้วครั้งหนึ่ง เมื่อปลายปี หกสี่ ที่ผ่านมา เรื่องตอนนั้นเป็นอย่างไร Khaosod รีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ หลายคนอาจคุ้นหน้าเบบีสุพรรณี มิสแกรนด์ประจวบ ที่เพิ่งถูกปลดจากตำแหน่ง เพราะเคยถ่ายวาบวิวในแอปดัง และยังเป็นที่พูดถึงหลังไปออกรายการโหนกระแส ร่ำไห้ขอโอกาส เธอเผยสาเหตุค่ะว่าต้องไปทำโอลี่แฟน เพราะชีวิตลำบาก เพื่อหาเงินดูแลครอบครัว งานนี้ก็มีเสียงวิจารณ์แตกต่างกันไปค่ะ ซึ่งหากย้อนไปจะพบว่าเบบีเคยตกเป็นข่าวดังมาแล้วครั้งหนึ่งค่ะ เมื่อช่วงปลายปี หกสี่ กับตลกชื่อดัง หนึ่งในแก๊งสามช่าด้วย ซึ่งตลกคนนั้นก็คือคุณโหน่งชาชาชานั่นเองค่ะ ตอนนั้นคุณโหน่งไปออกรายการก็มาดิครับ แม้จะมีหลายคนชอบความฮา ปล่อยมุกกระจายแบบตลกระดับตำนาน แต่ก็มีคนสังเกตเรื่องบางอย่างค่ะ ในรายการที่เป็นฉากเหมือนอยู่ในสถานบันเทิง โหน่งชาชาชาได้เล่นกับนักแสดงรับเชิญสาว ในลักษณะที่หลายคนมองว่าไม่เหมาะ คือมีการกอด ซุกหน้าแถวซอกคอของหญิงสาวค่ะ ทำให้มีเสียงคอมเมนต์ในโลกออนไลน์บอกว่าทำแบบนี้ไม่โอเคจริงๆ ยุคนี้ควรเลิกเล่นมุกแบบนี้ได้แล้ว โดยนักแสดงรับเชิญหญิงก็คือน้องเบบีนั่นเองค่ะ โดยตอนนั้นเบบีอายุ ยี่สิบสาม ปีเท่านั้นเองค่ะ เธอได้เปิดใจกับข่าวสดของเรานะคะ ว่าในวันนั้นเธอไปเป็นแขกรับเชิญในรายการก็มาดิครับ ก่อนจะเริ่มถ่ายทำทีมงานก็แจ้งแล้วค่ะ ว่าจะมีฉากที่พี่โหน่งเนี่ยเข้ามากอดแขนแบบตลกๆ ซึ่งเธอก็ต้องขัดขืน แล้วก็ตบหัวพี่โหน่ง แล้วพูดว่าเล่นเยอะเกินไปแล้วนะ อะไรประมาณนี้ค่ะ และก็ได้ซ้อมกันก่อนถ่ายจริง ซึ่งทางพี่โหน่งก็เข้าฉากมาซ้อมด้วย ในระหว่างที่ซ้อมทางพี่โหน่งก็ขอโทษเธอตลอดค่ะ จนกระทั่งถึงตอนถ่ายทำจริงๆ พี่โหน่งก็เข้ามาเล่นแบบนั้นเลย ตอนนั้นเธอก็มีอึ้งบ้างค่ะ แต่ก็ยังมีสติอยู่ แล้วก็คิดว่ามันคือการแสดง และพอหลังจบรายการพี่โหน่งและทีมงานก็เข้ามาขอโทษ และขอบคุณมากวันนี้ เบบีบอกอีกว่าหลังจากที่รายการออนแอร์ไปแล้ว เจอกระแสวิจารณ์หนัก ทีมงานก็ติดต่อกลับมาอีกครั้งเพื่อขอโทษ ซึ่งเธอก็อยากจะบอกทุกคนว่าหนูไม่ได้เป็นอะไร และไม่ได้คิดอะไร เพราะเข้าใจว่ามันคือการแสดง แต่ในเมื่อเกิดเสียงวิจารณ์ไปแล้วก็อยากให้พี่โหน่งเนี่ยปรับมุกที่เล่นกับผู้หญิงลงมา จะได้ไม่เป็นกระแสแบบนี้อีกหลังจากนั้นเธอก็หายหน้าหายตาไปจากวงการค่ะ จนเกิดเหตุโควิด ที่ทำให้เธอตัดสินใจไปถ่ายคลิปอยู่ในแอปดัง ตามที่เธอบอกในรายการโหนกระแสนั่นเองค่ะ ข่าวสดรีแคปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ